สวัสดีค่ะอาจารย์เซียนหนองคายค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะเป็นไงอาจารย์สบายดี
สบายดีเหมือนเดิมแต่อากาศมันร้อน
<laughs> อากาศมันร้อนนี่ใจอย่าร้อนว่า
ร้อนครับ ร้อนนี่ดี
อุ้ยอาจารย์เลขงวดที่แล้วแม่อาจารย์นี่ไหมเลขอาจารย์เข้า คือคักแต่นี่7887นี่ซื้อต้องกลับพร้อมในตารางนี่มี78มี7 มี8
นี่แหละมันบ่มีหกถ้ามีหกก็เรียบร้อยเลยนะ
เนาะ ตามสูตร
แม่น
ถือว่าเข้าแล้ว78 78 87เข้าบนเนาะค่ะงวดนี้บ่แน่งวดหน้าอาจสิลงล่างก็ได้เลขจันทร์เรื่องใด
เออ563กับเขาแต่ว่าบ่ได้ส่งให้บ่ได้เฮ็ด
เนาะ
บ่ได้ส่งให้ว่ามันบ่เข้าก็เลยจิ้มไว้แล้วเฮ็ดไปซื่อๆ
อ่า
บัดไปเบิ่งน่ะเอ้าไอ้5ไอ้653ว่าซั่น มันเข้าตัวโต๊ด
จ้ะ แล้วก็
วันนี้ก็เข้าอีกละจักโตจักตรงละงวดนี้
แต่ว่าวิ่งกับ7ก็ให้7มาวิ่งตัววิ่งกับตัวเน้นอยู่เนาะอาจารย์เนาะเลขวิ่งไม่เคยหลุดเนาะเลขวิ่งบ่ค่อยหลุดหรอก
ครับบ่หลุดบ่ค่อยหลุดดอก
แล้วก็จับ3ตัว758เกือบแตก3ตัวคัน5เป็น6นี่3ตัวเข้าคัก เกือบแตก3ตัว เข้า2ตัว7887ก็ถือ
ตีตารางไป
ว่านี่โอ้ยอย่าสิฟ้าวไปใส่เนาะ <laughs> ใจเย็นๆ <laughs> อย่าฟ้าว
ก็
บ่ได้ตารางเอาแบบเก่าเอาตารางแบบเก่าบ่ค่ะ
ยันบ่ได้เวลา ดั้งเดิมสูตรดั้งเดิมก็หกซองนั่นล่ะ
เออเอาดั้งเดิมนี่ล่ะเพิ่นว่าเพิ่นจังเบิ่งง่ายนะ
แม่น
ดูง่าย
แต่ว่าตัวนั้นก็เฮ็ดไว้ ตัวนั้นก็เฮ็ดไว้คือเก่า
คนรูปหล่อเนาะอาจารย์น้อง
เฮ็ดไว้เบิด
งวดว่างั้นเพิ่นได้หลายเลยอาจารย์เส้นหนองคายงวดก่อน ได้หลายคัก ทำเองซื้อเองเนาะอาจารย์เนาะ
แม่น ได้เขาเอาคืนไปเบิดแล้วล่ะ
<laughs> 16อย่าเว้า
ได้แล้ว
อย่าเว้าคักหลาย
เอ้าแต่ว่ามัน สิมา บ่ถามว่าผลเสียถามแต่ผลได้
<laughs> ถามแต่ว่าหม้องใดติบ่เว้าหม้องเสียติ
หม่องเสียบ่ถามว่าเบิดเท่าใด
เออคือเว้าเตะเข้าโกเจ้าของแท้ติคือมีแต่แนวใดเด้อติ
แม่นอยู่ ลงทุนว่าซั่น ปีนกระเป๋าใส่
<laughs>
ตัวถือก็ไปถือตัวเบาบัดนี้
โอ้ยอย่าเว้าหล่อนหลาย <laughs>
มันบ่ถือตัวเน้น
คันแม่นหกมานี่คันแม่นหกมานี่เนาะอาจารย์เนาะ
ตัวเนี้ยน้อย แม่นอยู่
แต่งวดที่ออกไอ้อิหยังก็คืออาจารย์ที่ว่าได้หลายๆเห็นไหม งวดนั้นไหม เข้าหางวดติดไหม
งวดไอ้พูดบัก อิหยังเนาะ50
50ได้หลาย ออก 50ล่างเนาะงวดนั้นเนาะ
แม่น แม่นมัน50เหลือมาอิหยัง45 54
54ล่าง ส่วนมากเป็นล่างเนาะแม่นบ่อาจารย์ ที่ได้หลายๆเนาะ
แม่น สูตรนั้นไม่เป็นล่างอันนี้สุด ของยากับเขามันไปเขาอยู่ในกรอบคุณน่ะ เลขวิ่งบ่เขา มันไปเขาในกรอบ ตารางสี่ตัว
จ้ะ อาจารย์บัดนี้เลข
บ่พากันจับเอาบัดนี้เลขตัวเก่า
เนาะ เอาอาจารย์ได้ตารางแล้วตารางแถวบนมีอย่างแน่ค่ะอาจารย์
แถวบนมี9 2 7
มี9มี2มี7ค่ะ
ตารางก็มี6 5 4
มี6มี5มี4ค่ะ วิ่งหยังอาจารย์
เลขวิ่ง เลขวิ่งเลขแล่นก็ เน้น9รอง7
9นะคะ รอง7นะคะ บัดนี้จับคู่ค่ะอาจารย์
จับคู่ก็หลักเก้าก้อนก็92 96
92ค่ะ96ค่ะ
แล้วก็ หลักเจ็ดก็72
เดี๋ยวได้อาจารย์
76
92 96 9ยังก่อนอีกอันหนึ่ง
97
97ค่ะ
เออเจ็ดถ่ายกันหน่อยเดี๋ยว ถ่ายรูปจุดๆกัน
จ้ะ92 96 97นะคะ แล้วก็ เดี๋ยว แล้วก็72 76 75เนาะค่ะ ที่อาจารย์ส่งมาให้เขียนไปก่อนเนาะ
หลักเจ็ดหลักเจ็ด
จ้ะ
หลักเจ็ดก็72 76 75
75ค่ะ
สามตัวสามหาง
สามตัวจ้า
592
592
692
692
792
792
แม่นเรียนหาเลขหลักร้อยซื้อดอกแต่ว่าธรรมดาก็92นั่นล่ะ
บัดนี้ ล่างเดี๋ยวอาจารย์มีบ่
ข้างก็ให้ วิ่งเก้าคือกัน
ล่างเนาะค่ะ
วิ่งเก้า
วิ่ง 9 ค่ะ เม็ดเดียว จับคู่ค่ะอาจารย์
จับคู่กับ 95 90
95 90 ค่ะ
เท่านั้นนะ เน้น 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 90
ล่างเน้นที่ 90
แม่น
ล่างเน้น 90 เนาะค่ะ เน้น 9 จับคู่นี่ เน้นตัวใดค่ะอาจารย์บนค่ะ
ไอ้หลักเก้ารูดหมดเลย
หลักเก้าให้รูดเลยบ่
ครับ
เน้นทุกทาง
ซื้ออะไรก็ได้ให้มีเก้า
ให้ 92 96 97 ไปจั่งซี้บ่
แม่น แม่น
เน้นทั้งสามหางเลยแม่นบ่
ครับ ครับ เพราะว่ามันนั่นแล่นหาเลย แล่นหาตัวขั้วเลย
จ้ะ หลักเจ็ดเด้ออาจารย์
หลักเจ็ด เดี๋ยวแต่บ่เน้น
แล้วแต่ว่าวิ่งไงเน้นที่ 9 บ่อาจารย์
แม่น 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 แม่น
เลขวิ่งเน้นที่ 9 เนาะค่ะ 9 บน 9 ล่างเนี่ย สามตัวเน้นตัวใดคะอาจารย์
สามตัวก็เอาเบิดนั่นแหละ เพราะว่ามันนั่นแล่นหาหลักร้อย
อ๋อ เอาหมด
แล่นหาหลักร้อยก็เลขตัวเก่าหั่นล่ะ
จ้ะ จ้ะ
แล่นหาหลักร้อย
วิ่งหาหลักร้อย ขออนุญาตขีดให้ 592 692 นะคะ
ครับ
เอาหมดว่าซั่น <coughs> หลักร้อยก็ได้ คันบ่ขีดบ่เด่นไหมคะอาจารย์
เพราะว่าอัน ถ้าบ่เอาให้ มันสิเป็นคือบางอย่างนี่ เห็นบ่ มันบ่ถึง เห็นบ่
เนาะ
เออ เพราะว่าหลักร้อย สมมุติว่ามันมา ไอ้ 692 จังซี่ก็บ่ได้จังซี่นะ ถ้าสิเอา 592 อย่างเดียว มันก็บ่ได้ แต้ม แม่น แต้มบ่ถึง
แต้มขาดอยู่แต้มหนึ่ง หก อันนี้มี
แม่น ก็เลยแล่นหาให้หลักร้อย ผู้ใดบ่มัก บ่เชื่อก็เอามาใส่ เอาตัวอื่นมาใส่ก็ได้ มักคักๆ ก็ 92
เน้นหนักๆ คือ 92 เนาะ
แม่น แม่น
92 96 97
นั่นล่ะ
แล้วก็ ขอ ค่ะ ขอ
52 บ่มา บัก 6 บัก 7 มา มันก็สิได้ตัว
<laughs> แม่นอยู่หลักร้อยเนาะ ก็เสียดายอาจารย์ อาจารย์ซื้อเอียงวะ งวดว่างหัน 758 บ่
แม่น
ก็เลยอัน แต้มเดียวเนาะค่ะเนาะ หนึ่งแต้ม
ก็เลยเผื่อไว้ ก็เลยเผื่ออัน เอาหลักร้อยใส่ เอา 6 เอา 7 ใส่
อันนี้เผื่อแล้ว
หาไปบ่ถึง
จ้ะ เอา วันนี้ขออนุญาตทวนแนวตัวเลขเนาะค่ะ FC แป๊บหนึ่งนะคะอาจารย์
ครับ
ก็ในตารางแถวบนมี 9 มี 2 มี 7 แถวล่างมี 6 มี 5 มี 4เนาะค่ะวิ่ง 9 กับ 7 เน้นที่ 9เนาะค่ะ สองตัวจับคู่ 92 96 97 972 76 75 เน้นๆคือ 92เนาะค่ะเน้นๆคือ 92 แล้วก็ 96 97เนาะ
ครับครับ
สามตัวมี 592 692 792 เน้นๆคือ 592 692 792 กับปัญหาลักร้อยใส่เอาเบิดสุดโตล่ะเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
ส่วนล่างวิ่ง 9 เม็ดเดียวเนาะค่ะมีเม็ด 9บน9ล่างตรงนี้
ครับ
ล่าง จับคู่
มันโซนที่เก่าเด้อันนั้นก็ได้เก่าคือกัน
จ้ะ เป็นสูตรคำนวณชนที่ 9 ล่างก็ 9 บนก็ 9เนาะค่ะสองตัว 95 90 เน้นๆคือ 90เนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
เอาเฮงปังดังรวยวันนี้ ของเก่ากับของใหม่เอาเบิ่งใส่กันเนาะให้เพิ่นเบิ่งใส่กันเพิ่นเอาไปเปรียบเทียบ ทิศทาง ของอาจารย์เข้าดีเข้าบ่อยอยู่ค่ะก็มีหลุดบ้างเนาะ เลขก็ได้ เข้าทุกงวดนี่ก็โอ้ยเนาะ
ด้วยแล้ว
แม่นคือสิบ่เฮ็ดหยังน่ะซื้อนั่งซื้อเอาแต่เลขบ่ต้องทำงาน
แม่น
นั่งกินนอนกินแม่นบ่ค่ะอาจารย์เนาะ
โอ้ยอย่ามานอนกินเถอะ
<laughs>
คนพิการพูดเว้ย
โอ้ยเนาะก็บ่ไปตีใส่จังซั่นเนาะ อันนี้แนวทางตัวเลขเนาะเว้านัวหัวม่วนหยอกอาจารย์เซียนหนองคายโจนี่เป็นคนมักหยอกเนาะค่ะ หยอกคือดอกว่าเป็นหยังเนาะค่ะ เป็น รุ่นน้องรุ่นหลานรุ่นลูกรุ่นหยังไปรุ่นเพื่อนมืออาจารย์50ไปอายุนี่ฮอดไป
50
บ่เฮาก็50บ่
ของก็50เกิดเมื่อวานนี่เนาะ
โอ้ยเนาะเกิดเมื่อวานนี่50โจบ้านรวยอายุหลายกว่าเพิ่นอยู่ก็นับถือกันเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนกันเนาะ
เออ
บ่
อายุหลายก็ไปก่อนโลด
โอ้ย
ผู้ใดไปก่อน
<laughs> เว้าก็ได้เนาะสิบ่เว้ากันไปก่อนจังได๋
ไปเที่ยวไปเที่ยวบ่แม่นว่าไป
บ่เออเอายังบ่ทันได้อยากไปอยู่บ่ทันได้เฮ็ดบุญหลายอยู่คันเฮ็ดบุญหลายๆก็สิ ขอไปโลดล่ะบ่อยากอยู่เนาะ เฮ็ดบุญหลายๆคือว่า สร้างสมบุญไว้สิได้มีเสบียงบุญภพภูมิหน้าเด้อผู้ใดก็ได้เนาะ ตอนนี้บ่รู้ดอกว่าจังใดเอ้าเว้าไปหลายมันเลขเด้อเว้าเลขเด้อบ่แม่นเว้าธรรมเด้อแอด เพิ่นว่า เอาอาจารย์อวยพรให้ FC ถูกเลขแหน่บัดนี้งวดนี้
ก็งวดนี้ก็ว่ามัน มั่นใจอยู่พี่น้อง ก็ จัดไปโลด92ให้มันหมานเด้อ FC ของโจพารวย ครับสวัสดีครับ
โอ้กราบขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์ค่ะ ที่แบ่งปันแนวทางให้ FC แฟนช่องของโจพารวย ขอบคุณหลาย ๆ เด้ออาจารย์เด้อ งวดนี้ให้เฮงให้ปังให้เข้า สวัสดีค่ะ ค่ะ ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อค่ะ เป็นกำลังใจกับทางช่องโจพารวยแน่เนาะค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ทางช่องกับอาจารย์เซียนหนองคายเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางในการหาซื้อหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดเนาะค่ะ ขอกราบขอบคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องผู้ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ งวดนี้ก็ขอให้ถืกซะเด้อเลข ให้ถืกรางวัลที่ 1 เนาะค่ะ ผู้ใดบ่ทันได้ถืกก็ขอให้ถูก บ่ทันได้รวยก็ขอให้รวย บ่ทันได้เฮงก็ให้เฮงให้หมาน ซื้อสลากกินแบ่งลอตเตอรี่ไทยก็ขอให้ถืกรางวัลที่ 1 เฮงปังดังรวยทุกๆ คนทุกๆ ท่าน สำหรับคลิปนี้แอดขอตัวก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ